น่ากินไหมทุกคน นี่น่ากินไหม ดูดิดูดิโอ้ เหมือนจะมีสองรสชาติ โอ้สีสวยมาก น่ากินมากๆนะ ว้าวมาก น่ากินไหม เหมือนไข่มุกอะถ้าไปใส่ในชานมอาจจะเป็นแบบชานมไข่มุกอะไรอย่างนี้ได้นะ ชาเลนจ์ขนมเซเว่น vs ขนมร้านแม่ ร้านค้าของชำ เพื่อนๆอยากกินอันไหน วันนี้เราจะมาทำ challenge ระหว่างขนมจากร้านเซเว่นแล้วก็ร้านค้าของชำนะครับ ซึ่งเป็นร้านของคุณแม่ เอามาอย่างละ 5 ชิ้น เพื่อนๆเคยกินขนมแบบไหน หรือว่าชอบขนมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากขนมชิ้นแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือเลจาก 7-Eleven ซึ่งอันนี้นะคะเป็นแบบมันฝรั่งแท่งทอดกรอบรส original ดูเลย โอ้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นนำเข้าจากประเทศจีนเลยนะ ก็จะคล้ายๆกับเฟรนช์ฟรายเลย นี่ น่ากินไหมเดี๋ยวเราลองกินเลยนะ รส original ให้ความรู้สึกเหมือนกับเฟรนช์ฟรายจริงๆเลยนะ ว้าวมาก ขนมเล ส่วนใหญ่ร้านค้าของชำก็น่าจะมีขนมยี่ห้อเลอย่างแน่นอนนะครับ แต่ที่ไม่เหมือนเซเว่นก็คือห่อละ 5 บาท วันนี้ก็เลยเอาเลรสไข่เค็มมากิน มาแกะดูกันเลย นี่เลรสไข่เค็ม จริงๆที่เซเว่นเขาก็มีรสนี้นะ แต่ว่าเซเว่นไม่มีห่อละ 5 บาทให้ความรู้สึกแบบไข่เค็มจริงๆ นี่น่ากินไหม เพื่อนๆชอบขนมเลแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ เรามาดูเยลลี่กันบ้าง อันนี้เป็นเยลลี่ผลไม้นะ ดูเหมือนว่าจะให้เสี่ยงทายผลไม้ด้วยนะ ว่าถ้าได้สีเหลืองนี่จะเป็นเรื่องของโชคลาภนะ สีม่วงคือเรื่องเพื่อน สีเขียวคือเรื่องเรียนและเรื่องการงาน แล้วก็สตรอเบอรี่คือเรื่องของความรัก งั้นเรามาแกะดูกันเลยนะว่าผมจะได้อะไร <laughs> อ่ะเท ว้าว อ๋อเสี่ยงทายมาได้2อย่างนะ นั่นก็คือเรื่องของโชคลาภก็คือสับปะรดนะ โอ้โห สีสวยมาก น่ากินมากๆนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ได้มานะก็คือเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงาน น่ากินมากๆ เพราะฉะนั้นขอลองชิมเลย โชคลาภ การงานก็จะเป็นรสชาติของผลไม้ น่ากินเนาะ มาดูเยลลี่ร้านแม่กันบ้าง ก็จะอันละ 5 บาทนะ เป็นของยูปี้ เป็นกัมมี่พิซซ่า ดูน่ากินไหม ดูสิ อย่างน่ากินนะ ถ้าจำไม่ผิดเซเว่นก็น่าจะมีแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ราคา 5 บาท
เรามาลองกินกันเลย
มันรสชาติผลไม้ อันต่อมาก็คือคุกกี้ข้าวโอ๊ตนะ เป็นแบบช็อกโกแลตดูเลย สวยแผ่นสวยอะเฮ้ย ทุกคน แผ่นสวยน่ากินมาก ดูดิ ว้าวมาก น่ากินไหม อันนี้เขาแนะนำมาบอกว่าให้เอาคุกกี้อันนี้วางไว้บนถ้วยชาหรือว่ากาแฟขณะที่ยังร้อนอยู่นะ ก็จะช่วยเพิ่มความอร่อย ลองชิมเลยแล้วกันนะ อร่อย แน่นๆ นี่คุกกี้ร้านแม่ น่าจะเป็นคุกกี้ปีที่เขาแบ่งมานะ ราคา 20 บาทนะที่ร้านขายอยู่ เดี๋ยวเรามากินคุกกี้แบบนี้กันบ้าง นี่จ้า น่ากินไหม ดูดิ ดูดิ โอ้ เหมือนจะมี2รสชาติ ข้างในก็จะเป็นแบบไส้ครีม นี่จ้า เหมือนฟันโอไหม หรือไม่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับโอริโอ เดี๋ยวเรามากินกันแหละ ไส้ครีมดี เวลากินขนมปี๊บแล้วคิดถึงอะไร กีฬาสีโรงเรียน เวลาที่ถึงกีฬาสีโรงเรียนอ่ะ เพื่อนๆได้กินขนมปี๊บอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เป็นขาไก่ปะ อันต่อมาคือ bubble gummy นะ เป็นกลิ่นโคลา อันนี้นี่ก็คือเอาไว้ใส่ขนมใส่น้ำก็ได้นะ แต่ว่าเราก็จะมากินกันแบบเพลียวๆนะจ๊ะ ดู น่ากินนะ โอ้ นี่ลองดูสิ เหมือนไข่มุกอะถ้าไปใส่ในชานมอาจจะเป็นแบบชานมไข่มุกอะไรอย่างนี้ได้นะ แต่มันคือกัมมี่นะ เราจะกินเลย กลิ่นโคลาชัดเจนมาก นุ่มอร่อย <laughs> นุ่ม กัมมี่ร้านแม่ที่เอามาอีกอันนึงก็คือเบอร์เกอร์นะ อันละ5บาทเหมือนกันของยูปี้ น่ากินไหม ซึ่งอันนี้เซเว่นก็มีเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ราคา 5 บาทอะราคาของชำก็จะแบบมีราคา 5 บาทเยอะกว่า หรือว่าราคาที่ต่ำกว่า 5 บาท มีใครเคยกินแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เรามากินกันเลย ระหว่างกินทีละชั้น กับกินทีเดียวไปเลย <laughs> ปกติเพื่อนๆกินกันแบบไหน นี่ก็จะเป็นรสชาติของผลไม้เหมือนกันนะ และขนมข้าวโพด Avenger ซึ่งเขาก็มีของแถมด้วยนะ นี่ของแถม เป็น stamper ก็คือตัวปั๊มนั่นเอง ก็จะเป็นตัวปั๊ม นี่เรามาดูขนมกันดีกว่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปดาวนะสำหรับขนมข้าวโพดว้าวว้าวนะ นี่ ดูนะก็จะเป็นรูปดาวจิ๋วแบบนี้มากินกันเลย อร่อย และอย่างสุดท้ายขนมในร้านแม่ที่เป็นข้าวโพดเชื่อว่าเป็นขนมยอดฮิตสำหรับร้านค้าของชำเลยนั่นก็คือจีดีขนมข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดแท่งจริงๆเขามีรสช็อกโกแลตอีกรสหนึ่งด้วยนะราคา5 บาทแล้วก็คุ้มนะผมว่ากินแล้วน่าจะอิ่มเรามาแกะดูกันเลย น่ากินไหมทุกคน มีใครชอบกินขนมข้าวโพดแท่งแบบนี้หรือเปล่า นี่บอกเลยว่าร้านแม่เนี่ยค่อนข้างขายดีมากๆเลยนะสำหรับขนมยี่ห้อนี้บางคนเนี่ยซื้อเหมายกแพ็คเลย ข้อเสียของพวกขนมข้าวโพดอย่างหนึ่งก็คือกินแล้วมัน หล่นพื้น <laughs> พวกเศษผงอะมันชอบหล่นพื้นและนี่คือเรื่องราวในวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิป Challenge VS แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับว่าอยากจะให้ทำ Challenge อะไรต่อไปอีกและที่สำคัญเพื่อนๆชอบขนมอันไหนที่กินไปเมื่อสักครู่นี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ